สวัสดีครับราคาทองวันนี้วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นรบกเช้าทองพุ่งแรงบวก หนึ่งพัน บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปด บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสองร้อย บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จ ราคาทองโลกกวสพสาม หกร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ เงินดอลลาร์ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง จุด ค่าเงินบาท สามสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำสปอตเช้าวันนี้ฟื้นตัวกลับขึ้น all time high บริเวณแถวแถว สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์หลังจากเมื่อวานผันผวนหนัก ช่วงเช้าดีดตัวขึ้น new high จากนั้น ช่วงบ่ายร่วงหนัก และดีดตัวกลับขึ้นในช่วงค่ำใกล้ new high เดิม ด้านราคาทองคำโคเม็กซ์สหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนผ่านมาเพิ่มขึ้น สิบแปด ดอลลาร์ ทุบสถิติสูงสุด เป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ บริเวณ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์เนื่องมาจากได้รับแรงหนุน จากการเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงที่หน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐจะถูก shutdown นอกจากนี้ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังการเปิดเผยข้อมูลแรงงานล่าสุดที่อ่อนแอเกินคาดเป็นปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ดังกล่าว